สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะพามาสุ่มเว็บ super super zone นะครับผม วันนี้เอาทุนมา ห้าร้อย บาทกันนะครับ วันนี้มาสุ่มอุปกรณ์ ไอ ที กันนะครับผม ห้าร้อย บาทวันนี้จะได้อะไรกันบ้างนะครับผม มาลุ้นกันเลยครับ เปิดเสียงก่อน เปิดเสียงก่อนนะครับผม มาเลย ครั้งที่หนึ่งไปแล้วนะครับผม อะไรครับ จะได้อะไร อย่างลุ้นนะทุกคน เฮ้ย อีเหี้ย สามสิบห้าบิตไปต่อ อย่างลุ้นอ่ะ ไอ้เหี้ย กูนึกว่ากูจะได้หูฟัง มา อืม ไอ้เหี้ย สามสิบบิต ต่อไอ้สัตว์ สามสิบบาท อย่างลุ้นนะทุกคน เฮ้ย การ์ดจอ อืม สามสิบห้า ไอ้เหี้ย ขาดทุน เฮ้ย กูขอไอ้เหี้ยร้อยหนึ่งสองร้อยก็ได้ไอ้เหี้ยเอ้ย มา มา เฮ้ย เก้าอี้ อื้อหือ ยี่สิบ ยี่สิบ ไอ้เหี้ย วิชากำไรมาดิ คีย์บอร์ด คีย์บอร์ด อือหือ ยี่สิบอีกแล้ว ไอ้เหี้ย ใจเย็นๆ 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 อะไรครับ คีย์บอร์ด อีเหี้ย ยี่สิบบิต อือหือ ไอสัตว์ กูจะเจ๊งไหม ไอ้เหี้ยเอ้ย กูอัดคลิปนะไอ้เหี้ย มึงต้องให้กู ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจาก จากเว็บเลยนะครับ ลำโพง อือหือ สามสิบบิต อือหือ สามสิบบาทไม่ได้สามสิบบิต เฮ้ย กูขอของบ้างดิ เฮ้ย หูฟัง ห้าสิบบิตนะครับทุกคน ห้าสิบบิต มาเถอะ กูขอร้อยบิตบ้าง เฮ้ย โอ้โห เก้าอี้เหี้ย โอ้โห ตอนนี้เจ๊งอยู่นะครับผม ตอนนี้เจ๊งอยู่ ตอนนี้เจ๊งอยู่นะครับผม เฮ้ย ลำโพง ลำโพง อืม สามสิบบิต ไอ้เหี้ยเอ้ย กูขอดีๆบ้างดิ ขอของอ่ะ หูฟังก็ได้ อืม สามสิบห้าบิต ไอ้เหี้ย กำไรหายากชิบหายเลย ห้าสิบบิต อือหือ ไอ้เหี้ยเอ้ยขอมาดิ ก็ขอบ้างดิไอ้เหี้ย ร้อยสองร้อยสามร้อยก็มาดิ เฮ้ยมึงยี่สิบบิตบ่อยจังวะ ไป ไอ้เหี้ยเจ๊งไม่เจ๊งดูกันเลยนะครับผม สามสิบห้าบิตอือหือ กูขอของก็ได้ไอ้เหี้ยขอของอะขอของอะ เฮ้ยการ์ดจอการ์ดจออือหือ สามสิบห้าบิต เอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง คุยโดนไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยอืมเฮ้ยได้ร้อยว่ะร้อยบาทไอ้เหี้ยทุกคน ไอ้เหี้ยแต่กูเจ๊งอยู่ดีสัตว์เอ้ย กูแม่งรอ ซี พี ยู ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูขอคุ้มคุ้มบ้างเลยไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดอืม ทำไมวะ เหลือสองร้อยแล้ว มามากูขอดีๆบ้าง นี่ลำโพงอืม ไอ้เหี้ยลำโพงก็ได้ไอ้เหี้ยกูอยากได้ลำโพงอยู่พอดี มาเหลือร้อยเจ็ดสิบห้าบิตแล้วนะครับทุกคน ตาแม่งลายว่ะเอ้ยไอ้เหี้ย ยี่สิบบิตว่ะทุกคนเหลืออีกร้อยห้าสิบบิต กูแม่งไอ้เหี้ยคุ้มไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูอยากรู้เลยเหี้ยตากูโคตรลาย ไอ้เหี้ยสามสิบบิตมาทำควยเลย มาแล้วคนเหี้ยเหลือแค่ร้อยเดียว เหลือแค่ร้อยเดียวเฮ้ย ซี พี ยู สามสิบบิต ไอ้เหี้ย เฮ้ยกูข้างนี้กูขอดีๆได้ไหม ขอดีๆได้ไหมขอดีๆได้ไหม สามสิบบิต สามสิบบาท เหี้ยกูเจ๊งอยู่นะกูได้มาสามร้อยนะ เนี่ยเดี๋ยวกูไปแลกเปลี่ยนกัน ไอ้เหี้ยโคตรหัวร้อนเลย มามากูแลกละ ต่อต่อต่อทุกคนไอ้เหี้ยเจ๊งไม่เจ๊งก็ดูเอาเลย เหี้ยเจ๊งไม่เจ๊งก็เอาก็ดู คีย์บอร์ดอือหือไอ้เหี้ยคีย์บอร์ดก็ไม่ให้กูเนาะไอ้สัตว์ มาว่ะ กูขอบ้างกูขอสามสิบห้าบิตเหี้ยเอ้ยกูว่ากูโดนแล้วไอ้เหี้ยวันเนี้ย กูเห็นคนอื่นแม่งสุ่มได้ดีหมดไอ้เหี้ยแต่กูสุ่มไม่ได้เหี้ยจัดเลย เนี่ยดูดิสามสิบบิตเอามาทำควยอะไร ได้สามสิบบาท เออห้าสิบ ไอ้เหี้ยกูขอหนึ่งสามร้อยนี้เนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยสามร้อยกูไม่ได้เลยว่ะ เนี่ยไอ้เหี้ยสามสิบบาทอีกละ รำคาญไอ้เหี้ย ทุกคนดูเอาก็แล้วกันนะ ผมไม่อยากพูดมากเฮ้ยร้อยบาทมาว่ะร้อยบาทว่ะไอ้เหี้ย ร้อยบาทมา นี่หนึ่งร้อยบาทมาไอสัตว์กูขอกูขอคุ้มทุนกูไม่ได้อะ เนี่ยไอสัตว์สามสิบมาทำคุยอะไรวะ เหี้ยมาดิมาดิมาดิโพง ไอ้เหี้ยสุ่มอีกได้อีกสองครั้ง มาไอ้เหี้ยเจ๊งไม่เจ๊งมึงรอดู สามสิบห้าบิต อีกสามครั้งมา มึงดูมึงดูไอสัตว์ สามสิบห้าบิตเอามาทำคุยอะไร ได้อีกสองรอบมา กูว่าเจ๊งอ่ะไอ้เหี้ยตรงเนี้ย ห้าสิบบิตไอ้เหี้ย มามาสุ่มให้หมดเลยไอ้เหี้ยเอ้ย พี่การ์ดจอสามสิบห้าบิต ไอ้เหี้ยเอ้ยครั้งวะทุกคน ต้องเป็นวันของกูบ้างเอาวันนี้ สามสิบบิตสามสิบบาท มาอีกครั้ง ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ได้เหี้ยอะไรเนาะ ไอ้เหี้ยสามสิบห้าบิตนะอีกครั้งอีกครั้ง อีกครั้งไอ้เหี้ย ดูดิทุกคนดูดิ แม่งโคตรส้นตีนอ่ะ มาไอ้เหี้ยไม่เจ๊งกูไม่ยอม กูไม่ยอมไอ้เหี้ย ต่อต่อไอ้เหี้ยอีกสามร้อยสามร้อยสุดท้าย ก็อยากได้อุปกรณ์ไอทีไอ้เหี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ขอบ้างดีไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยอือหือที่อืมยอมมาทำควยเลยวะ ห้าร้อยไอ้เหี้ยกูจะเหลือเหี้ยอะไรเนี่ยอืมสามสิบบาททุกคน กูสุ่มไปสี่สิบได้มาสามสิบมึงคิดเอา แล้วอย่าอย่าลืมกด subscribe ให้ผมเลยนะ เดี๋ยวผมทำคลิป ต่อๆมามีห้าสิบบิตว่ะทุกคน นี่กูขอร้อยสองร้อยสามร้อยเหี้ยกูขอบ้างดิสามร้อยก็ได้มา ถ้าสามร้อยกูก็ว่าดีนะเนี่ยยี่สิบบิตอีกแล้วไอ้สัตว์ ตรงของกลางไอ้เหี้ย ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบอืมร้อยห้าสิบบิตครับทุกคนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแต่ด้านข้างกูอยากได้มากกว่า เฮ้ยมึงแจกของดีๆได้แล้วไอ้เหี้ยกูสุ่มมาขนาดนี้แล้วมึงให้ของกูดีๆได้ละ การ์ดจออืมสามสิบห้าบิตเอามาทำคุยเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยกูขอเคมีเกียร์ดิ เฮ้ยเฮ้ยอืมสามสิบบาทไอ้เหี้ย เฮ้ยกูขออุปกรณ์นั้นมึงก็ได้สัตว์คีย์บอร์ดเมาส์อะไรมึงก็ให้กูมาเถอะไอ้การ์ดจออืมสามสิบห้ามึงจะ อืมไอ้เหี้ยเอ้ย คลิปนี้มีคำหยาบเยอะก็ขออภัยด้วยนะครับผม ไม่มันลุ้นจริงนะผมว่า ใครไม่มีเงินก็อย่ามาเล่นเถอะเชื่อผม นี่ผมลองให้ทุกคนดูไงห้าร้อยได้เหี้ยอะไรบ้าง เนี่ยยี่สิบ มึงก็ให้โต๊ะกูบ้างดิกูอยากได้โต๊ะว่ะ เก้าอี้อ่ะ นี่หนึ่งร้อยไอ้เหี้ยได้หนึ่งร้อยบาท ไอ้สัตว์แต่กูก็เจ๊งอยู่ดีเจ๊งหนึ่งร้อย เฮ้ยกูต้องได้ละกูว่ากูต้องมาละ กูว่ากูต้องมาละ สามสิบห้าบิตเอามาคุยอะไรวะ มา อีกสองร้อยบิตนะครับผม สามร้อยมึงมาเถอะไอ้เหี้ยกูขอร้อง สามสิบบาทอื้อหือเหี้ยเอ้ยเอามาทำคุยอะไรวะ ผมขอห้าสิบบิตขึ้นอ่ะตรงเนี้ย ห้าสิบตรงเนี้ยขึ้นอ่ะ ถือว่าคุ้มอ่ะ สามสิบห้าบาทเออสามสิบห้าบิต ผมว่ามันไร้สาระว่ะสามห้าบิตอ่ะ ไอ้เหี้ยการ์ดจอ อืม ใจเย็นทุกคนเบน ไปต่อไปต่อ ไปต่อครับทุกคน สามสิบห้าบิตที่เดิมไอ้เหี้ยที่เดิมเออหมุนกลับบ้างไอ้เหี้ยเอ้ย หมุนกลับบ้าง ก็มาที่ยี่สิบบิตเหมือนเดิมไอ้เหี้ยอีกสามครั้งอีกสามครั้งทุกคน เหี้ยกูแม่งเจ๊งนะกูว่านะ สามสิบห้าบิตเอามาทำตัวเลย อีกสามครั้งคลิปโคตรยาวกูว่าคลิปเนี้ย ห้าสิบบิตนะครับทุกคน ไอ้เหี้ยมาเอาคีย์บอร์ดอะไรมึงก็มาให้กูเถอะ มามาไอ้เหี้ย เฮ้ยร้อยห้าสิบบาทมาว่ะมาว่ะ เฮ้ยร้อยห้าสิบบิตเฮ้ยไอ้เหี้ย ทุกคนขาดทุนไปเท่าไหร่วะเนี่ย กดอีกครั้ง ใจเย็นนะครับผม อะไรอะไรสามสิบสามสิบบาทนะครับผม เราขาดทุนไปห้าสิบทุกคนกดต่อ กดต่อนะครับผม ต้องกำไรมาบ้างดีวะโอ้โหเหี้ยกดตั้งนานห้าสิบบิตนะครับผม กำไรสิบบิตนะ คนลุ้นอ่ะทุกคน บอกเลย เนี่ยไอ้เหี้ยมาสามสิบบาทละ อืมนะ นี่กูขออุปกรณ์นั้นหนึ่งกูพอ สามสิบบาทแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยกูขอสองสามร้อยมานี้เนี่ยคีย์บอร์ดกูอยากได้โคตรอ่ะ กูเห็นเขาสุ่มแม่งได้คีย์บอร์ดตั้งเยอะไอ้เหี้ยกูสุ่มเนี่ยไอ้เหี้ยยี่สิบบิต มาอีกสองครั้ง อีกสองครั้งครับทุกคน ยี่สิบบิตเอามาทำคุยเลย อีกสองครั้งนะเหลือเก้าสิบบิตอ่ะ สามสิบห้าบิตเอามาทำคุยอะไร มาอีกสองครั้งอยู่ เหี้ยมึงไม่ให้กูมันก็เกินไปแล้วว่ะไอ้เหี้ยกูสุ่มตั้งนาน อี เนี่ยไงไอ้เหี้ยไม่ให้ไม่ให้อ่ะ กูไม่ยอมอ่ะกูบอกเลย ไอ้เหี้ยมาสามสิบบาทพ่อมึงตาย ต่อต่อทุกคน ไอ้เหี้ยกูว่าไม่จบอ่ะวันเนี้ย ว่าจะเปลี่ยน เปลี่ยนไปเล่นอันอื่นบ้างวะ เล่นเกมอันอื่นบ้างดีกว่า แต่งตัวแฟชั่นมีอะไรบ้าง ลอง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  นะลองดู ไอ้เหี้ยสามสิบบาทเปิดมาก็สามสิบบาทแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ผมขี้เกียจพากแล้วว่ะไอ้เหี้ยอ่อนไว้ เหี้ยหมดกำลังใจไอ้สัตว์สามสิบบาทรัวๆมึงดู กูขอดีๆหน่อยดิไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์ไม่จบสามสิบบาทต่อเปลี่ยนเกม ผมว่าอยากได้อุปกรณ์ไอทีเนี่ยสักอันนะ ว่าสักอันละมันต้องมา ห้าสิบบิตไอ้เหี้ยคีย์บอร์ดก็ไม่ให้กู คีย์บอร์ดก็ไม่ให้กูไอ้เหี้ย สามสิบห้าบิตอีก เจริญไอ้เหี้ยเว็บมึงคงเจริญมั้ง เออ ไอ้เหี้ยหูฟังให้กูก็ไม่ให้เนาะ โอ้สามสิบบาทเนาะ นี่กูขออุปกรณ์ไอทีไม่ได้ ไอ้เหี้ยเอ้ยสามสิบบาทเอามาทำควยอะไร เนี่ยยี่สิบบิตอีกแล้วไอ้สัตว์ กูว่ากูเจ๊งละรอบเนี้ย กูสมควรพอไหม เนี่ยมึงดูสามสิบรัวๆเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเอาเข้ามาห้าร้อยแม่งขาดทุน ห้าสิบไอ้เหี้ย ใครมีทุนก็อย่ามาเล่นเลยใช่ไหม มันเสี่ยงอะแบบเนี้ย ห้าสิบ ไอ้เหี้ยเอ้ย การ์ดจออื้อหือ กูก็ลุ้นเนาะไอ้เหี้ยยากก็ยากไอ้เหี้ยกูเสียกมาลุ้นอีก หูฟัง หูฟังก็ไม่ให้กู อีกอีกสามรอบมาทุกคน โอ้ย อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยโอ้ห้าสิบบิต อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ กดติดตามผมด้วย เกลือไอสัตว์ เนี่ยเกลืออีกละ ทุกคนกูว่ามึงอย่าไปเล่นเลยเฮ้ย กูแม่งท้อ กูแม่งท้อไอ้เหี้ยสามสิบบาทออกมาทำควยอะไร ทุกคนกูเจ๊งกูบอกเลยกูเจ๊ง เฮ้ยหนึ่งร้อยบาทเหี้ยมาได้ไงวะ ทุกคนผมว่าพอแค่นี้ก่อน วันนี้ ก็เจ๊งไปนะครับประมาณ ร้อย สามสิบ เฮ้ยร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยขอบคุณครับ